โอ้ธิดาสิข้ามด่านบ่
จะข้ามด่านกลับประเทศลาวค่ะ
สิข้ามด่านบ่ ข้ามถึงอยู่ที่แม่นด่านบ้านเจ้าของบ่นี่
เธออยู่ป้าย
เดี๋ยว <laughs> เอาทุกคนตอนนี้เราอยู่ทางด้านหน้าเนาะของด่านตมช่องเม็กทุกคนอยู่ที่ด่านตมช่องเม็กเด้อเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอุบลเนาะคันข้ามด่านไปก็จะเป็น
อ้าวพ่อบู เย้
แขวงจำปาสักทุกคน
พ่อไม่มา
โอ้ย
มีคนรู้จักไหมล่ะ
พ่อพูดกับธิดาน่าจะได้ข้ามด่านแล้ววันนี้นะ
เดี๋ยวจะพาธิดาไปทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วก็
โอ้
ทิ้งไว้สัก3 วัน
เย้
3 วันเนาะ
แล้วค่อยมาเอา
เว้ย
ธิดาจะซื้อไหมวันนี้
ไม่ซื้อ
โอ้ทุกคนวันนี้ธิดาเพิ่นว่าสิบ่ซื้อนะบ่ซื้ออีหยังเลย
พี่ป่าซื้อหมากองุ่นให้น้องกินหน่อย
เพิ่นบ่เพราะว่าน้องไม่เอาเงินมาเลยเออเอาก็ไหนบอกว่าตัวเองจะไม่ซื้ออะไร
ไม่ซื้อแต่
อ๋อเหรอ
เพราะว่าไม่มีเงินแต่ขอเงินพี่ปาดซื้อไง
เอา <laughs> โอ้เสียงเมียงเท่านี้ <laughs> เกิดมาเพื่อเสียงเมียงเท่านี้ มา ต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้มันต้องเจ้มจนพักกับก็คือเป็นบุฟเฟ่เลยอะ <laughs> บุฟเฟ่ ทุกคน มา
นี่ก็มีแต่หอม
อร่อยมาก
สวัสดีครับผมสวัสดี
พ่อค้าเพิ่นให้ชิมเลยอันนี้ค่ะให้ชิมขอบใจหลายๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ต้องมาอุดหนุนนะทุกคนใครที่มาอุบลนะกายมาที่อำเภอตลาดบ้านตลาดบุญทลิกทุกคนต้องมาอุดหนุนเพิ่นนะเด้อเพิ่นนี่เพิ่นนิสัยดีมากเลยอะขอให้ขายร่ำๆรวยๆมันๆเฮงๆด้วยจ้า จ้าสาธุสาธุ ฮัลโหลสบายดีจ้าสวัสดียามเช้า สวัสดีเด้อสวัสดียามเช้า FC ทุกๆคนเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพักนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพัก เดี๋ยวให้ FC ทุกคนทายว่าเราอยู่จังหวัดใด 3 2 1เฉลยตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะอุบลราชธานีอยู่ที่จังหวัดอุบลทุกคน ก็อยู่ ตรงข้ามกับ ภาคใต้ของประเทศลาวก็คือ ทางด้านจำปาสักนี่เองทุกคนทางด้านแขวงจำปาสัก ตอนนี้เราก็ แวบมาเลยนะ <laughs> หลังจากอยู่เฮือนอยู่พุ่นแล้วก็แวบมาพี่เลยแวบมาที่อุบลเลยเพราะว่าเรามาร่วมงานทุกคน แต่ว่างานก็ถือว่าจบ ไปแล้วเรียบร้อยทุกคนเนาะก็มาไว้อาลัยเนาะ ปู่จันทรีทุกคนเนาะ ปู่จันทรี นี่เป็นปู่ที่พ่อภูเพิ่นเคารพหลายทุกคน ก็มากันหมดเลยทั้งแม่ผึ้งพ่อภูแล้วก็น้องธิดาแล้วก็ตัวเองเนาะตัวของเรานี่แหละพาเดี๋ยวมา มาได้ประมาณ 2-3 วันแล้ว มาได้ 2-3 วันแล้ว ก็มาร่วมงานเพิ่นค่ะเป็นงานไว้อาลัยทุกคนเนาะ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยทุกคนเนาะ ก็จั่งใดก็ตามเนาะก็ขอให้ดวงจิตของปู่จันทร์ศรีเนาะไป ขึ้นเทิงสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะไปเป็นเทวดาอยู่พู้นแหละ พอดีปู่จันทร์ศรีเพิ่นก็เสียชีวิตไปด้วย อายุ100 ปีครบพอดีเลยทุกคน เอาตอนนี้ก็ มาพักอยู่ที่ห้องนี่แหละทุกคน นี่กับน้องธิดาเนาะน้องธิดานอนห้องนี้ส่วนเฮาก็นอนเตียงนี้เนาะ ธิดาเตียงนี้เฮาเตียงนี้ทุกคน ตอนนี้ก็แต่งตัวอาบน้ำแล้วเรียบร้อยทุกคนกะว่า จะพากันออกเดินทางแล้วเนาะ กะพ่อภูกะ นอนอีกฟากหนึ่งทุกคนเนาะอยู่คนละฟากเลย กะพักอยู่ที่ โรงแรม แบมบู อยู่ที่ อุบลนี่แหละทุกคนอยู่อุบลเลยโอ้บ่เคยมาจักเทื่อนอกจากว่าอุบลทุกคน ถือว่าคักดี เอาอันนี้ก็น้องธิดา โอ้สวัสดีสวัสดี
อ๋อสวัสดีค่ะ
ปิดก่อนปิดก่อน สวัสดีสวัสดีน้องธิดา
สวัสดีค่ะ
ไปไสมา
ไปอย่างเล่นเฮ้ยพี่ปาดวิวดีมากเดี๋ยวจะพาไปมีน้ำตกด้วย
แล้วค่อยไป
ไปเล่นไหม
ฝนตกอยู่เฮ้ยไปจะไปตากฝนนะ
มันแฉะแฉะสื่อๆมันอยากตกแล้วตอนนี้
อย่ามาแล้วค่อยไป
มันจะเป็น เหมือนเป็นน้ำที่ไหลลงมาแล้วมันก็จะเป็นงวนหินเป็นงวนหินเหมือนน้ำตกเลย
เป็นก้อนหิน
ก็น้ำตก
น้ำตกจำลองทำเอา
<laughs> ไม่ใช่ของแท้เลย
อันเหรอ
เออ
อยู่ไหน
เดี๋ยวไปจะพาไปดูฝนมันลินลินสื่อมันไม่
นี่ทุกคน ฝนยิบยิบยับยับอยู่นะ
นี่ เห็นไหมมันลินลิน
เอาปิดไว้ก่อน นี่อันนั้นก็จะเป็นรถ พ่อภูเนาะพ่อภูก็นอนอีกห้องหนึ่งทุกคน
มันยังไม่ตื่น
นัดกัน10 โมง
<laughs> ส่วนพวกเราตื่นแล้ว
พวก
ตื่นตั้งแต่เช้า
เฮาตื่นตั้งแต่โอ๊ย พี่ปัดตื่นตั้งแต่เช้าพุ่นละพี่ดายังนอนอยู่ ตื่นตั้งแต่6 โมงทุกคน นอนบ่หลับ <laughs> ข่าวแต่เที่ยวข่าวแต่ห้องน้ำ เอานี่แหละเดี๋ยวรอเวลาทุกคน ตอนนี้ก็9:37เนาะ นัดกัน10 โมง 10 โมงก็จะอ
นั่งกันดูเขาจะได้เดือ
อกจากตรงนี้ เอาเนี่ยทุกคนน้องธิดานะมาจังหวัดอุบล มาครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกเลย เมื่อวานนี้เราไปร่วมงานเนาะ
ไปห่วงงาน
ปู่จันทร์ศรีเนาะไว้อะไรเพิ่น เอาเนี่ยทุกคน นะของฝากของตอนจากพระอาจารย์ จากปู่จากพระอาจารย์พวกนี้ มักเกาะมักเกียงป้าทุกคนนี่มักลองกองแรงแกงมักเกียงเนาะของตอนจากงาน
มาเบิ่งของเบิ่งที่ปากกัน ขนม
นี่มีขนมพร้อม
กินเบิดหลายแล้ว
พระอาจารย์เพิ่นเอ็นดู น้องธิดาทุกคน หิวหลายเติบเพิ่นว่ะอยากข่าวแห่งหิวหลายเติบเพิ่นว่ะ <laughs> เมื่อคืนนี้เป็นยังไงฝันดียี่บ่
บ่ฝัน
ไม่ได้ฝันเลย
ขอไว้
ฮะ
ขอปูไว้บ่ให้ฝัน
อ้าวบ่
ขอปูโต
โอ้สมพ่อแล้วจึงบ่ได้ละมือ มือนั้นทุกคน มือที่สองเลย มือบ่แม่นมือที่สองมือแรกเนาะที่เฮามาร่วมงาน น้องธิดาละเมอว่ะ15 15 15 15 15 15ละเมอบอกเลขทุกคนปัดมาแหละตื่นเช้ามาเป็นมือที่หวยลาวออกพอดี กับพอดีแม่พึ่งกับปภูกับพาเดี๋ยวซื้อ พอดีถือเลขของน้องธิดา15ทุกคน บนนะบน15ป้าเลขลาวบน15พอได้ถือคนละ10 บาท20 บาททุกคน ละเมอแบบนี้ก็ถือว่าดีเด้ ดีกว่าไล่บ้าอะสั่ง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  ไล่บอไล่บ้าไล่บอ แต่ว่าโอ้มือนี้ ผลบละมือ เมื่อวานนี่ละมือ15 15 15จนหลอนว่า
พี่ป่าร้อนเลยแม่คืนนี้เมื่อวานนั้น
ไม่ หลอนอยู่นะก็กำลังจะนอนแล้วก็ธิดาพูดว่า15 15 15 15 15 15 15 15ว่ะ
พูดถึงไหม
กะประมาณ2-3คำ2-3เทื่อ
แล้วก็นอน
นอนเลยนอนแล้วก็ชิวเลยวันนี้ <laughs> โอ้ตลกมากทุกคนวีรกรรมของน้องธิดาทุกคืนเลย สีละเมอ ละเมอทุกทีตัวเดียว
แต่คืนนี้ไม่ละเมอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ปาก็ <laughs> นอนไม่รู้เมื่อ <laughs> เอาทุกคน เดี๋ยวรอพอภูเนาะ ออกจากห้องแล้วก็จะได้เดินทางไปที่จังหวัด ศรีสะเกษ
อ้าวกำลังจะพูดว่าอุบล
อุบลเราก็อยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวจะไป จังหวัดศรีสะเกษกันทุกคนก็จะได้ไปอัดเสียงทุกคนนี่อัดเสียงของเพลงเฮานี่แหละ
ตื่นเต้นไหมพี่ปัด
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้เห็นออกอัด
ก็ อาจารย์ โอ้ยให้ตด
ธิดาฮะแหละ
ก็จะไปอัดนำอาจารย์อะไรนะอาจารย์เอ็มเดี๋ยวรอชมรอติดตามได้เลยนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงจะหึงเติบไหมนะคะเดี๋ยว รอดูนะคะเราจะเดินทางกันไป
ใช่ ไปที่จังหวัดศรีสะเกษจ้าไปเข้าห้องอัดกันทุกคนก็เป็นเพลงเจ้าของนี่แหละเพลงเมื่อใดไอ้ซีขอเนาะ
เล่นน้ำตก
เพลงของตัวเองเลยเอาเดี๋ยวมาเบิ่งทุกคนว่าจิเป็นจังไดเนาะ
มือได้สิขอ ตา ดนละเดแต่ไอเที่ยวมาจีบ <laughs> ย้ำถามก็ว่าบอดี โอ้ยห้องได้แหละ
เอาเหรอธิดาแล้วเสียงของอัดสนะธิดาใช่ไหม
ไม่ใช่ แต่น้องถูกมองเสียหาย
โอ้ธิดาที่ข้ามด้านบ่
จะข้ามด่านกลับประเทศลาวค่ะ
นี่ข้ามด่านบ่ ข้ามถึงจะตี้แม่นด่านบ้านเจ้าของเป็นบ่นี่
เธออยู่ป้าย
เดี๋ยว <laughs> เอาทุกคนตอนนี้เราอยู่ทางด้านหน้าเนาะของด่านตมช่องเม็กทุกคนอยู่ที่ด่านตมช่องเม็กเด้อนี่อยู่ที่จังหวัดอุบลเนาะ
อ้าวพ่อบู <laughs> แย่งซีนได้ไหม พ่อบูมาแย่งซีนได้
เอ้า
คันข้ามด่านไปก็จะเป็น
มาแย่งซีนพวกหนูไง
ไม่ได้นะพ่อบู
แขวงจำปาสักทุกคน
ถ้าพ่อไม่มาเนี่ยจะมีคนรู้จักไหมล่ะ
โอ้ย พ่อพูดกับธิดาน่าจะได้ข้ามด่านแล้ววันนี้นะ
เดี๋ยวจะพา ธิดาไปทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วก็
โอ้
ทิ้งไว้สัก3 วัน
เย้
3 วันเนาะ
แล้วค่อยมาเอา
เว้ย
ไปนอนอยู่ด่าน
นอนอยู่นั่นแหละนอนอยู่ใต้สะพานลอย
เอาทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาแวะตลาดทุกคนนี่แหละตลาดต้นหน้าด่านช่องเม็กนี่เลยเนาะนี่อันนี้จะเป็นด่านช่องเม็กเด้อหากก็เคยเห็นทุกคนหากก็เคยพบเคยพอเนาะ คันข้ามไปฮอดพุ้นฝั่งลาวก็จะเป็นบ้านวังเต่าทุกคนบ้านวังเต่าแขวงจำปาสักเนาะ เอาเนี่ยทุกคนด่านช่องเม็กช่องเม็ก แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ข้ามดอก บ่ได้ข้ามเนาะเพราะว่าบ่ได้มีแพลนที่จะข้ามไปที่จำปาสักทุกคนนี่แหละก็มาเลาะตลาด ตอนหน้าช่องเม็กช่องเม็ก
อยู่ตรงไหนอ่ะ มองเขาขายเสื้อผ้าเลย
ไข่ลูกด้วย
เออ
<laughs> สวัสดีจ้า
ไหนอ่ะ
ป่ะ น้องธิดาเพิ่นบ่มีกางเกงทุกคนก็เลยพาเดี๋ยวมาเลาะซื้อ
นี่ไง นี่ไงเนี่ย รองเท้ากระเป๋าอะไรเนี่ย
กางเกงเนาะ ซื้อส่งซื้อเสื้อก่อนนี่ หาก็เคยมาทุกคนตลาดช่องเม็ก
จ้าเขียดแห้งกบแห้งค่ะมีกบก็มีเขียดก็มีค่ะ
จักบาทละนี่อันคันจังซี่
100ค่ะ
อ๋อ101เหรอ
จ้าเขียดนะ 100
คอยไป คันคอยสิซื้อไปขายนี่มึงเจ้าสิลดได้ข่อยว่า
<laughs> เนาะ
โอ้นี่เขียด
โอ้
จะลดยังไง
ปากอะคักเนาะ
นี่อันนี้เขียดค่ะโอ้อันนี้กบค่ะกบจะลอกหนังนะคะ
อ๋อกบ อ
กบลอกหนังเรียบร้อยค่ะ
๋อ จ้า
อันนี้แพ็คใหญ่ อันนี้แพ็คน้อยเจ้าซื้ออย่างนี้เจ้าก็เอาไปไอ้นั่นเอาไปแยกเอาก็ได้ไปแบ่งเอาก็ได้
อ๋อจ้าจ้า โอ้มีกบ
แพ็คเท่าไหร่คะนี่
เขียด
อันนี้ฉันขาย80อันนี้ปรากฏแม่น้ำจ้า
ปรากฏแม่น้ำ
จ้า
ข้างนอก พอได้พอได้ทุกคน ข้างนอกเขียดแห้งกบแห้ง จ้า มีเส้นข้าวเปียกด้วย เอามาแต่ลาว ของอยู่ของกินมาจากลาว
จ้า
อุ้ยอะโวคาโด
อันนี้หมา โอ้ยจ้า
โอ้อะโวคาโด
เวลาหมอหา10 บาทจ้า
อ๋อจ้า
กิโลอะโวคาโดลูกนี้อร่อย
เออ
เมา
<laughs> โอ้แม่นละ
จ้า
โอ้ตัว
จะโกม
จ้า ตัวกิโลทุกคนกิโลจิปุ่ม
บ่จ้ายอดมีได้จ้ายอดฟักแมวจ้าบ่คะ
มะขามป้อม
4 มัด 50 บาทจ้าบ่เป็นหยังค่ะ
ผักทุกคนตลาดนัด ตลาดช่องเม็กทุกคน นี่มีแต่อาหารลาวๆทั้งนั้นเลยอาหารลาวๆเต็มเลย นี่ โอ้มีกบพร้อม ปลาสุดยอด ปลาน้อยเนาะ ราคา
1,000 เยนก็ได้
ทุกคนนี่
เมา
ปลา แห้ง
ไม่ใช่หมักเล็บแมว
แพ็คละ100
บางทีแมวมันจะหวานเปรี้ยวอันนี้มันจะหวานเปรี้ยว
มีฮอตเสสวนทุกคน นี่เสสวน
ชิมดูไหมเม็ดดำๆได้เม็ดดำๆชิมเลยลูกหยิบชิม
เอามาแต่ลาวหมดเลยเสสวน นะ
ชิมเลยชิมเลยไม่ดำๆ
เลย
นี่เป็นตลาด
เลย
เอาเม็ดดำๆนั่นลูก
ตลาด
ยายไม่ว่าหรอก
ไกลด่านทุกคนก็เจ้าก็จะเอาในอยู่ในกินจากฝั่งลาวมาขายแน่อย่างเช่นมักกะโรนีทุกคนในมักกะโรนีแบบนี้เนาะแล้วก็แจ่วเสสวนทุกคนก็จะก็เอามาแต่ฝั่งพุ้น ไปข้ามมานี่ เอาทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุบลเหมือนเดิมตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอบุญทลิกนะ บุญทลิก เทศบาลตำบลทลิก <laughs> ทุกคน เดี๋ยวมาแวะ ตลาดกันทุกคนดิตลาดเทศบาลตำบลบุญทลิกนะบุญทลิกทุกคน แต่ยังอยู่ที่จังหวัด อุบลคือเก่าเนาะยังบ่ทันออกจากตรงนี้เทื่อทุกคน อุบลนี้ถือว่ากว้างขวางอยู่เนาะ ไปตอนนี้ก็ว่าจะพากันมาหาซื้อได้อยู่ในกินก่อนทุกคน
เดี๋ยวเราไม่เพิ่งทิ้งขยะแป๊บหนึ่ง
โอเคเราเพิ่งทิ้งขยะก่อน ป้าพี่ป๋าจะไม่ได้ซื้อเงาะบ่นี่ ดูทรงแล้วเงาะนี่40 บาท พี่ดาเอาเงินมาไหม
ไม่เอาอะไรมากวันนี้เพราะว่าไม่ได้มีเงิน
โอ้เดี๋ยวนะ พี่ดาจะซื้อไหมวันนี้
ไม่ซื้อ
โอ้ทุกคนวันนี้พี่ดาเพิ่นว่าสิบ่ซื้อนะบ่ซื้ออีกอย่างเลย
พี่ปาดซื้อหมากองุ่นให้น้องกินหน่อย
เพิ่น บ่เพราะว่าน้องไม่เอาเงินมาเลย เอาก็ไหนบอกว่าตัวเองจะไม่ซื้ออะไร
<laughs> ไม่ซื้อแต่ เพราะว่าไม่มีเงินแต่ขอเงินพี่ปาดซื้อไง
อ๋อเหรอ เอา <laughs> โอ้เสียงเมียงเท่านี้
<laughs>
<laughs> เกิดมาเพื่อเสียงเมียงเท่านี้ <laughs> โอเคดูก่อน ถ้าพี่ปาดมีกำลังพี่ปาดก็จะซื้อให้ <laughs> พาทุกคนมาเลาะกัน <laughs> ต้องมีกำลังกันนะกำลังเงินนะ อู้ขนมอันนี้อร่อยนะเนี่ยขนมห่อหมก ทุกคนนั้นอยู่ในกลิ่นหลายเลยอ่ะนี่ ขนมขนมเต็มเลย ตลาดก็คือแบบบ่ใหญ่ปานใดทุกคน แต่ว่าของกินหลาย นี่มีขนมครกด้วย โอ้ทอดไข่ก็มี
เอา <laughs> ทานไข่ดีเมื่อกี้บอกว่าขนมครก
ขนมครกละกลายไป2 ร้านแล้ว <laughs> ไว้จะได้อะไรเนาะเดี๋ยวรอติดตามรับชมเมืองทุกคน
เมื่อกี้ไป ทวงทาไข่เขาว่าโอ้ขนมครกตัวนี้
<laughs> สับสนเลยน่าจะเมานอนหมดสง <laughs> โอ้หมาล่าก็มีนะ
โอ้
หมาล่าก็มีเอาไหม
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูเรื่องแล้ว
เฮ้ยอยากกินไหมแต่ว่าเราอยู่รถนะ
กินอยู่ในตู้เย็น
<laughs> อยากอยู่นะอยากอยู่นะ น่าสนนะเราจะกินตรงไหนนี่แหละ โอ้ตำ โอ้ ตำอะไรอย่างนะ
ตำซ้ำ
สำส่อนแปลว่าอันนี้ตับอย่างไหนนะตำสำส่อน
น่าจะใส่หลายแนว
โอ้ต้องได้ลองละเอาไหม <laughs> กลัวไม่มีที่นั่งกินนะทุกคนเอ้ย
มีที่กินเลย
นะ
ไปนั่งกินอยู่เซเว่นก็ได้นะนั่งกิน
เอาได้แต่ดูจ้ะ ได้แต่ดู
ไปนั่งกินที่ปั๊มพ่อบอกว่าจะแวะปั๊ม
โอ้โอเคเอาสาเอ้ย <laughs> เอามาสั่งก่อนซะ
ยังไปยัง
ลองอันนี้นะ
เอาตำสำส่อนวะ
ยังไปยังมา
ตำสำส่อนไม่เผ็ดค่ะ
ตำสำส่อนหนึ่งโอ้ไม่เคยกินจักเทื่อทุกคนตำสำส่อนมาเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่ามันจะมีอะไรบ้างในนั้น
เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้า ป้า เป็นจังไหนเนาะสามส่อนทางแต่ซื้อก็ยังตื่นเต้นเลยทุกคนสามส่อน นี่ทุกคนเป็นร้านตำที่อยู่ในตลาดนี่แหละ บุญทลิกเนาะตลาดบุญทลิก เขาสั่งไปหนึ่งเมนูทุกคนก็คือตำสำส่อนเนาะ เอาเดี๋ยวรอ คุณนะ ไม่เผ็ดด้วยจ้า อ๋ออ๋อจ้าจ้าอ๋อ3 คิว3 คิวก็ตกใจเลย <laughs> จ้าจ้า
ไปเดิน
ค่ะเดี๋ยวกลับมาเอาเด้อ โอเคไปโอ้กับข้าวก็มีกับข้าวก็มีนะ นี่ สำเร็จรูปก็มีกับข้าว
ฟ้า
อุ้ยน่ากินนะเอ้ยธิดานี่ตาสวดเลยนะไปเดินเดินเดิน
ไปอยู่ไหม
<laughs> ธิดานี่ชอบตาสวด นะเดินก่อนเดินก่อน นี่ อันนี้จะเป็นกับข้าวนี่กับข้าวเป็นข้าวมันไก่เป็นอะไรไป นี่จะเป็นแบบ ลวกผักก็มี น่าอยู่ในกินเยอะมาก นี่เมี่ยงปลาก็มี นี่แปะสะปลา โอ้มีแต่ของอร่อยอร่อยทุกคน นี่อยู่ในกินเต็มเลย
ข้าวหลาม
โอ้ข้าวหลามก็มี
มาคอยล้าง มาเด้อมาซื้อบางคอยหลังตัวนึง
ฮอนดอกลูกชิ้น
ครับชีสชีสชีส
อ๋อชีส
ชีส
อ๋อชีส <laughs> ลูกชิ้นนะ
ลูกชิ้นลูกชิ้น
<laughs> ลูกชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้น
คนละชิ้นละ <laughs> ทุกคนมาแวะซื้อฮอนดอกลูกชิ้นก่อนลูกชิ้นหรือว่าชีส
ลูกชิ้นชีส
<laughs> โอ้นี่แบบหนึ่งก็มีทุกคนแบบหนึ่งแบบปิ้งก็มีนี่
ครับ
แบบปิ้งก็มี อ้าวพ่อค้ากำลังปิ้งเลย เดี๋ยวแวะซื้อก่อนทุกคนแวะซื้อแป๊บหนึ่งเนาะ
ชิ้นยืนกินใช่ไหมคะ
เป็นยืนกิน
อ
อ๋อเหรอ๋
อ
โอ้มีแบบยืนกิน
ครับนี่นะ
ยืนกิน
พอ
ครับยืนกินครับตัวนี้จะเป็นจิ้มตัวนี้จะเป็นเครื่อง
จิ้มแล้วก็กินหยิบ
โอ้ต้องลองอะไรจากไม้เนื้อแหละ
เคียง อ่า
อ้าวพี่ดาลอง
ธิดาลองดู
เดี๋ยวจะ
ยืนกินนะให้ยืนกินนะห้ามนั่งกินนะ
อันนี้สิทธิ์ใช่ไหมคะ
5 บาท
5 บาทค่ะ
5 บาท5 บาทเป็นฮอนดอกฮอนดอก
อันนี้คือสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ฮอนดอก
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ชีส
อันนี้ชีสนะนี่
นี่นี่นี่ชีส
เอาลองคุยเลยคุยแจวแล้วก็กินกลับเลยนะ
อันนี้
นี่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 จำนี่
จำเลยจำเลย
เดี๋ยวมาดูว่าต้องกินยังไง
น้องธิดาคนกำลังจะจำแจว
จิ้มแจ่ว
อุ้ยยิ้มหลายๆเนี่ยเห็นว่ากันเลย
ยังไม่ถูกแจ่วเลยน่ะ ยังไม่ถึก
เอาอีกยังบ่ถึกซ้ำมัน ป้าทุกคน ร้านนี้ยืนกินเนอะ
แล้วก็ผักนี่
เอานี่มีผักกาดพร้อม
อ้าว กินได้เลยค่ะ
มีหมักแตงมีกะหล่ำทุกคนมีมะระ
ต้องกินผักด้วยสิ
มีหมักพริกโอ้โคตรแซ่บเลยแหละเอากิน เป็นยังไงกับผักด้วย
ไม่รู้
อืม
โอ้ย คนกับคนขี้จ่อยถ้ากินน้อยแค่นี้
นี่แตงกวา นี่ใส่พริกด้วย
กินคำเยอะๆเนี่ย รู้พี่บาทจะกินให้เบิ่งนี่ โอ้พี่บาทนี่กินคำเยอะๆเลยพี่บาทนี่เอาอันนี้ก่อนไม้ละ5 บาทเนาะ
5 บาท
ทุกคน มา ต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้มันต้องเจ้มจน เอ้า นี่อึ๊บอึ๊บเฮ้ยลูกชิ้นตกไป
อ้าว
ขึ้นมาแล้ว นี่ทุกคน มันต้องแบบนี้มันต้องเจ้มจน โอ้ ผักกับก็คือเป็นบุฟเฟ่เลยอะ <laughs> บุฟเฟ่ ทุกคน น้ำจิ้มอร่อย หอมใบมะกรูดนะน้ำจิ้มเนี่ยแซ่บแซ่บ ผักกับ
นี่ใบอื้อหือ
ใบขี้หูดก็มีทุกคน ใบขี้หูดกรอบๆเลย เสียงกรอบเลย โอ้สุดยอดอร่อยมาก
กินไหมคะ
มา
อันนี้ก็เผ็ดและหอมมาจากน้ำพริกที่
อร่อยมาก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เผ็ดใช่ไหม
พริกไม่หอม
หอมอร่อยมากเลย
พี่ดากินได้ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะคะมากพริกไม่เผ็ดเลยค่ะ
<laughs> ไม่เผ็ด <laughs>
ที่ตกนี่พี่บัตร
ขี้ตั๋วเหรอพี่บาขี้ตั๋วเหรอ
นี่ร้อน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 
โอ้ร้อนๆเลยโอ้ขอบคุณค่ะโอ้ย
ร้อนร้อนร้อน
มาทุกคนร้อนๆเลย อันนี้มันชีสนะเป็นฮอนดอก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 โอ้พ่อค้านี่บริการดีมาก
ฮอทดอก ฮอทดอก
<laughs> เอามาอุดหนุนซื้อเพื่อนเด้อจ้าอยู่ที่ตลาดยังจ้า
บุญผลิก
บุญทลิก
ครับตลาดบุญผลิกครับ
บุญทลิก บุญทลิก
ครับ
บุญทลิก จังหวัดอุบล
อุบล ครับ
โอ้ ผิดคาดดิเผ็ด
ร้อนร้อน
ครับมาเผ็ดกินนี่ โอ้แซ่บแซ่บ อร่อยอร่อยหลาย อร่อย ทุกคนมาอุดหนุนได้จ้าอยู่ที่ตลาดบุญทลิกทุกคนนี่แหละจะเห็นพ่อค้า กับแม่ค้าขายอยู่ตรงนี้เลย ลูกชิ้นอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมากเจ้อ เดี๋ยวเราขออนุญาตกินก่อนทุกคนตอนนี้น้ำตาแตกละเผ็ด <laughs> อันนี้มันเป็นอย่างนี้นะ
เป็นข้างในจะเป็นใส่หมูเด้ง
ข้างในเป็นไส้หมูเด้ง
ครับลองกัดเบิ่งจะเห็นใส่ข้างในเลย
อ๋อจ้าจ้าจ้าโอ้ทุกคน
ครับผม ลองกัดดู
พ่อค้าเพิ่นให้ลองกัดเบิ่ง
จะมีใส่ข้างใน อืม
เป็นไส้หมูเด้ง
คิดใช่ไหม
แซ่บ
อร่อย
หาแค่เสร็จก่อนนะ
โอ้ กินอันนี้เลยเศร้าเพชรเลย เอาทุกคนต้องลองแหละอันนี้ค่ะเป็นลูกชิ้นที่ข้างในมันเป็นไส้หมูเด้งทุกคน ก็ รสสัมผัสก็สิเป็นแบบเด้งๆเนื้อแน่นนะเนื้อแน่น พ่อค้าคนให้ชิมเลยอันนี้ค่ะให้ชิมขอบใจหลายๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ต้องมาอุดหนุนนะทุกคนไปที่มาอุบลนะกายมาที่อำเภอตลาดบ้านตลาดบุญทลิกทุกคนต้องมาอุดหนุนเพิ่นนะเด้อนี่เพิ่นนิสัยดีมากเลยอะขอให้ขายร่ำๆรวยๆมันๆเฮงๆด้วยจ้า
บุญทลิก อ่า
จ้าสาธุสาธุ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ เอาจำก่อนจำก่อน ชิไปแล้ว <laughs> โอ้สุดยอดเลยมะเผ็ดฮานเจ้านี่สุดยอด เผ็ดให้เราต้องน้ำตาไหล <laughs> อืม